เช้านี้จะมาขุดกระชายนะครับ เพราะว่าเช้ามืดฝนตกนะครับ กระชายที่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวมันจะงอกซะก่อนนะครับ ต้องขุดรากเขาขึ้นมานะครับ <laughs> หลายคนบอกว่ามันจะมีเลอะนะครับ เพราะว่ากระชายคือเป็นต้นที่เวลาหน้าแล้งเขาจะตายนะครับส่วนต้นเขาแต่ว่าเขามีหัวมีเง่าอยู่ข้างล่างว่า จะมีไหมจะขุดดูนะครับวันนี้นะครับนี่ไงครับเห็นไหม หัวเขา อยู่นี่นะครับ นี่ไงนี่ไงนะครับ ก็จะขุดดูนะครับ เพราะว่ากระชายก็คล้ายๆกระเจียวนะครับ จะมีหัวอยู่ข้างล่างนะครับ ดินค่อนข้างจะแข็งอยู่เนาะ ข้างบ้าน ก็ เอาหัวที่เราใช้นะครับ ที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับเรากินรากมาแล้ว เราก็จะ เอาส่วนที่เป็น หัวเขานะครับเง่าเขาน่ะมาชำนะครับ มาชำ ก็ ดินข้างบ้านนะครับ ขุดดูที่จะมีไหม จะมีไหมสำหรับกระชายนะครับลุ้นกันนะครับลุ้นกัน กระชายเป็นพืชที่กินหัวนะครับ กินกินรากกินรากโทษทีกินรากนะครับ ใส่ในเครื่องปรุงนะครับ เป็น เครื่อง เทศเครื่องปรุงอาหาร สำหรับคนไทยบ้านเรานะครับ นี่ไงครับ เห็นไหมเห็นไหมก็พอมีอยู่เนาะพอมีอยู่นะครับ พอมีอยู่ ก็จะเก็บไว้นะครับขุดเก็บไว้ ฝนตกแล้วเขาก็จะงอกเป็นต้นขึ้นมาแล้วรากเขาจะฝ่อนะครับแล้วเขาจะฝ่อนี่ไงครับ กระชายก็พอมีอยู่นะครับ ดินเขาจะแน่นนะครับ แต่โอเค ก็พอ อ่าประหยัดเงินนะครับไปอย่างใช้จ่ายในครอบครัว ที่จะซื้อกระชายนะครับนี่ไงครับ โอ้ก็ก็ก็สวยอยู่เนาะ ก็ยาวอยู่สำหรับกระชายที่ผม ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ดินก็จะแน่นนะครับ แต่ว่า ไม่คิดว่าเขาจะออกรากให้เรานะครับ อย่างนี้ครับผมกระชาย ใส่ผัดเผ็ด ใส่ผัดชา ผัดต่างๆนะครับ ใส่ในแกงเลียงนะครับ ใส่ใน แกงป่านะครับ ก็คือ ให้กลิ่นหอมฉุนนะครับสำหรับ กระชาย ทุกท่านคงทราบดีนะครับสำหรับว่า เครื่องหอมประเภทนี้นะครับ ผมคล้ายๆกระเจียวนะครับ หน้าแล้งเขาเขาก็จะตายนะครับ แต่เขาจะมีเง่ามีต้นก็อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเขาก็จะ ถึงหน้าฝนก็ จะแตกต้นขึ้นมาใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ อย่างนี้ครับผมแล้วก็จะเด็ดเอาสำหรับเฉพาะ นี่ครับผม แง่งเขานะครับ แง่งเขาอย่างเงี้ย เด็ดอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับกระชายนะครับโอเค ก็พอได้อยู่ครับ พอ เอาไปใช้ในครัวเรือนได้นะครับสำหรับ กระชายนะครับ ก็ คิดว่าไม่มีคิดว่าไม่เป็นนะครับก็ก็พอได้อยู่อาจจะไม่สวยเหมือนอ่าที่เขาปลูก เป็นเชิงพาณิชย์เนาะแต่ว่าอันนี้เราแค่เอาเอาส่วนนี้ฮะเอาส่วน หัวเงาเขานี่ครับเอามาชำ หลังจากที่เราซื้อมาจากตลาดจากแม่ค้า เราใช้รากของเขาแล้วก็เลยมาชำตรงนี้นะครับ ก็เป็นต้นขึ้นมานะครับแล้วก็ เป็นรากนะครับกระชายต้องใช้รากนะครับ ใช้รากใช้รากนะครับผม ถ้าเขาออกต้นแล้วนะครับเป็นต้นแล้วรากจะฝ่อนะครับก็จะไม่มี รากให้เราเอามาใส่ในอาหารนะครับโอเคครับผมก็จะใส่ในน้ำนี้ไว้ครับเตรียมน้ำไว้ครับแช่นะครับสำหรับกระชายที่ผมขุดได้นะครับโอเคก็พอได้อยู่นะครับพอมีอยู่นะครับพอมีอยู่ ยังไงครับ <laughs> พอมีอยู่พอมีอยู่สำหรับกระชายของผมนะครับ ก็อันนี้อาจจะฟอๆหน่อยนะครับ เงานี้จะขุดต่ออีกนะครับ ไงครับ ก็ พอมีอยู่นะครับ ดินอ่อนอย่างนี้นะฮะ <laughs> ก็ก็มีเนาะมีเนาะ ก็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 คุ้มกับการขุดอยู่นะครับสำหรับ กระชายที่เราปลูกไว้นะครับ ก็พอมีอยู่เอาดินอ่อนอย่างนี้นะครับ เป็นเง่าเป็นแง่ง ก็ดูแล้วอาจจะคล้ายต้นต้อยติ่งนะครับต้นติ่งก็เช่นกันนะครับจะเป็นเป็นรากเป็นเง่าอย่างกระชายนะครับแต่ว่าจะเล็กกว่านะครับนี่ไง โอเค ดินออกก่อนนะครับ เอาไปล้างน้ำนะครับแล้วก็เราก็จะ ใส่ตู้เย็นไว้นะครับเก็บไว้ไม่งั้นเขาก็จะงอกนะครับงอกแล้วก็ จะไม่มีรากแล้วนะครับรากเขาจะฝ่อนะครับโอเค อาจจะไม่สวยนะครับอย่างที่พูดไว้นะครับผมนี่เหมือนของ อ่า ผู้ผู้ปลูกปลูกเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ ยังไงครับ กระชายผม โอเคครับอาจจะ มีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับ <laughs> ก็กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมเหมือนกระชายนะครับผมไม่ได้ผิดเพี้ยน ไปจากที่ พวกที่ปลูกเป็นเชิงพาณิชย์แล้วก็มาขายให้เราเราปลูกเองก็ หอมเช่นกันนะครับสำหรับ กระชายนะครับโอเคครับผม อ่ะแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ นี่ไง กระชายก็คือเป็นส่วนประกอบของ อาหารนะครับผัดเผ็ดผัดกบผัดปลาไหล ผัดหมูป่านะครับได้เลยแกงป่าต่างๆผัดปลาดุกนะครับ หอมๆนะครับ มีไหมมีไหม โอ้นี่หัก หักไหม โอเคอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ครับผม งัดขึ้นมา ไงครับ โอเค <laughs> พอมีอยู่เนาะ สำหรับกระชายนะครับนี่ไงครับ โอเคกลิ่นหอมเลยนะครับหักด้วยนะครับ นี่ไงครับ ก็ ดินติดนะครับ แง่งแบบนี้ อาจจะหักเลยนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าขุดตื้นเลยนะครับ เราขุดตื้นไปหน่อย เราไม่รู้ว่า รากเขาจะลึกขนาดไหนนะครับสำหรับกระชาย ดินติดเอาติดดินอ่อนนะครับเดี๋ยวก็แช่น้ำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปล้างครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใส่กล่องใส่ถุงพลาสติกหรือว่าอะไรต่างๆแช่ในตู้เย็นนะครับเอาไว้ใช้ได้นานนะครับสำหรับ กระชายนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ขุดแล้วเพลินนะครับ <laughs> เอาเอาอีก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 นะครับขุดแล้วเพลินนะครับว่าเออกระชายเรามีหัวเช่นกันนะครับเอางัดขึ้นมาหน่อยนะฮะ มีไหมเอ่ย อ๋อ นี่ไงครับผมมีอยู่มีอยู่มีอยู่เนาะ ก็พอมีนะครับ อันนี้ ยาวหน่อยนะครับ เอาดินออก อันนี้คือแง่งที่สมบูรณ์นะครับไม่หักไม่หักอันนี้ไม่หักนะครับ แต่อันนี้หักนะครับ กะระยะไม่ได้นะครับหักโอเคเด็ดเอาออกมาก่อน นะครับ นี่เอาเง่า ออกนะครับ กระชายคือเรียกว่ารากนะครับรากส่วนที่เป็นรากนะครับรากกระชายไม่ใช่หัวนะครับเรียกว่ารากครับ รากกระชายแง่งกระชายเขาเรียกแง่งกระชายนะครับ เป็นพืช ใต้ดินนะครับใต้ดินประเภทประเภทราก คนอาจจะเรียกว่าหัวจริงๆแล้วเขาเรียกว่าราก ไงครับเอ้า แช่น้ำไปก่อน ขุดต่ออีกไหม <laughs> เห็นว่าโอเค ขุดแล้วค่อนข้างจะเพลินเอาเอาหน่อยหน่อยเองหน่อย อืม อืม อืมงัดขึ้นมา ดินก้อนมันเริ่มเลยครับมีไหมเอ่ย อ่ะแงะดูก่อน แงะดูก่อน มีไหม มีไหมอ๋อนี่ไงครับ มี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  มีให้เรา นะครับสำหรับ รากกระชายนะครับเรียกว่าแง่งกระชายเนาะนี่ไง นี่ไง เอออันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ไม่ขาดไม่ขาดอันนี้ไม่ขาด โอเคครับนี่ไงเป็นดินเหนียวนะครับดินที่เราขึ้นมาจากบ่อข้างบ้านนะครับเอามา ถมตรงนี้นะครับก็เลย เอามาชำกระชายนะครับนี่ไงครับ ได้อยู่เนาะ ก็จะเอารากมัน แช่น้ำก่อนนะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ฮะ พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ <laughs> ยาวเลยนะครับ ต้องล้างน้ำออกก่อนนะครับสำหรับดินที่เกาะนะครับ เยอะไหม อ๋อ นี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่สำหรับกระชาย
และส่วนที่เป็นเง่านี่ฮะ
นะครับ
เง่าแบบนี้ ผมก็จะ ปลูกที่เดิมนะครับชำที่เดิมนะครับ
เตรียมปรับดินแล้วก็ จะชำที่เดิมครับที่เดิมนะครับ ฝนตกลงมาแล้วก็จะได้งอกมาใหม่นะครับสำหรับกระชายที่เราขุดเอารากไปแล้วนะครับ สำหรับหัวของเขาหรือว่าเง่าของเขา เราก็จะ ชำไว้ที่เดิมนะครับ
กระชายที่ได้นะครับผมจะไปล้างน้ำนะครับเอาดินออกนะครับแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเอาไปใช้ปรุงอาหารนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ครับผมพอแค่นี้ก่อนเนาะ ก็พอแล้วนะครับสำหรับกระชายโอเคครับผมจะไปล้างกระชายแล้วนะครับโอเคครับบ๊ายบาย